เสร็จแล้วนะครับกับงานที่ท้าทายเฮียอีกหนึ่งงาน ลูกค้าได้บอกไปแล้วว่าไปที่ไหนก็ไม่มีใครรับทำนะครับ เนื่องจากว่าเป็นขี้ผึ้งเป็นเทียนเนี่ยคือการใช้ความร้อนละลายแล้วไม่มีที่ไหนรับทำนะครับ แต่เฮียบอกว่าเฮียดูงานแล้วเฮียสามารถทำได้ เพราะฉะนั้น คือจบครับ อันนี้งานออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเลี่ยมทองมานี่คือสวยงามมากและการอัดพลาสติก คือตอนแรกมาเนี่ยพระเนี่ยก็แบบกระเด้งกระดอนพวกขี้ผึ้งเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าพระเนี่ยแบนหรือว่าอะไรไปเสียรูปไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ทำให้หน้าพระเนี่ยคือไม่ขยับแล้วนะครับ คือเราก็อัดพลาสติกไว้เลย แบบนี้เลย ต้องบอกเลยว่าเท้งปกเกล้านี่จัดการให้ได้หมดครับ แค่ขอให้มา พูดคุยปรึกษาเฮียสามารถแนะนำให้ได้หมด ถ้าคุณเคยทำตลับที่ไหน แล้วคิดว่าดีแล้วคิดว่าสวยนะครับ คุณยังพูดคำนั้นไม่ได้ ถ้ายังไม่เคยทำกับเฮีย